รับ
ดูแล้วเมื่อกี้ไม่ได้เจ็บแต่แบบว่าตกใจอะไรอย่างเงี้ย
อึ๊บ
สนใจทีวีละ ไปเดิน
ไม่ยังอยากให้อุ้มอยู่
เขาจะดูทีวีผม ไปกินข้าวก่อน
โอ้โหสุดยอดนี่คุณนายนอนกระดิกขากระดิกนี่
พี่ไปกินข้าวก่อนขอไปพี่ก่อน
แต๊ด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 อยู่เนี่ย
ขอไปพี่ก่อน
แย่งทีวีกับเยนอมเนี่ยเพราะเพื่อจะดูเกมพี่แป้งเนี่ย
ขอไปเราก่อนเราขอไปกินข้าวก่อนตัวเองเราขอไปกินข้าวก่อน
ไม่ไม่ไม่นะ
มาก็มา
ไม่ไม่ต้องอุ้มฉันไปด้วยไม่ไม่ไม่
บ๊ายบาย
เดินตามแล้วเดินตาม โอ้ทางเหมือนจะขึ้นเวทไอ้นี่เลยบอกไอ้
ใคร
surfboard เลยว่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ไปกินข้าว เดี๋ยวก็คานตามไปครัวหรอก เร็วเร็วเร็ว
อืม ยัง ช่วงนี้เมามันกับอยู่ทีวีเนี่ยดูข้างแหงนไว้ก่อน อะไรอะไรลูกอะไรไอตัวที่ร้องเมื่อกี้ตกใจ
โอ๊ะเมื่อเช้าโป๊บอกคุณตาเหรอว่าวันนี้ได้ใส่บาตร
ใช่ใช่
น่ารักมากแต่ถ้ามีทุกเช้า
ไม่ใช่พัดบอกไม่ทันหรอกพระยืนรอแล้ว
ฮะ
พระยืนรอแล้ว